สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะตกนะคะ เช้านี้หิมะตก วันนี้จะพาทุกคนไปดูหิมะตกบรรยากาศของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่เฮาส์ดีกว่านะคะ ไปดูว่าผักเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ หิมะตกแล้ว ดีใจนะคะ มันสวยนะคะ แต่ว่ามันหนาวนะคะ เราเดินไปกันเอ้ยหิมะเข้าตานะคะ หนาวนะคะ ก็ใส่ถุงมือมาด้วยนะคะ เมื่อวานนุ่นก็เพิ่งเปลี่ยนยางรถไปนะคะ วันนี้ก็หิมะตกพอดีเลยนะคะ รถมาแล้วเดี๋ยวเราหลบรถนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสวนของชาวญี่ปุ่นนะคะ หิมะตกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็หยุดพักจากการทำสวนนะคะ รองเท้าที่ใส่ที่เดินบนถนนที่มีหิมะตกนะคะ มันก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นหมุดนะคะ ที่ที่ส้นรองเท้านะคะ <coughs> แล้วก็ที่ปลายเท้านะคะ เพื่อยึดยึดเอ่อเวลาเราเดินที่ถนนไม่ให้เราลื่นนะคะ นี่นะคะ ก็ข้างหลังนี้ก็เป็นเฮาส์นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างหน้านู้น สวยมากเลยนะคะ แล้วก็หนาวด้วยนะคะ ตอนนี้ อันนี้คือตกเบาๆนะคะ ไม่ไม่ได้ตกหนัก ไม่ได้ตกเยอะนะคะ นู่นนะคะ ภูเขาขาวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูผักที่เฮาส์ของนุ่นดีกว่านะคะ นี่นะคะ ก่อน ก่อนหน้านี้ที่นุ่นคลุมผ้าไว้นะคะ ตอนนี้ก็แข็งไปหมดแล้วนะคะ นู่นนะคะ ผักที่มีหิมะนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันอยู่ในหิมะนะคะ แต่ว่ากินได้นะคะ เหมือนเป็นตู้เย็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเดินกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ หนาวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศตอนเช้าหิมะตกนะคะ สวยไหมคะบรรยากาศหิมะตก มันมันสวยนะคะในความรู้สึกของนุ่นนะคะ แต่ว่ามันหนาวนะคะ แต่ว่าก็คือแบบที่บ้านเราไม่มีนะคะ พอมาเจอที่นี่ก็ทุกปีก็มีความสุขนะคะ แต่ก็หนาวแค่สามเดือนนะคะ หน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวหิมะตกก็ประมาณสามเดือนนะคะ หลังจากนั้นก็ปกตินะคะ แล้วก็จะได้ทำการเกษตรนะคะ ปลูกผักต่อไปนะคะ ข้างบนนู้นเป็นภูเขานะคะ สวนนุ่นก็จะอยู่บนนู้นนะคะ สวนผักที่ก่อนหน้านี้ที่ไปทำนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ถ้าบางทีน้องก็ส่วนมากน่าจะขี่จักรยานไปที่เฮาส์นะคะ จะไม่ค่อยเดินนะคะ เพราะว่าขี่จักรยานไปแล้วก็เอากระบุงใหญ่ๆนะคะ แบกไปข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาใส่ผักกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าจักรยานนุ่นมันคันเล็กนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ